เดี๋ยวผมจะพูดถึง มีเพื่อนถามว่า มันวิ่งดีไหมอะไรเงี้ยสำหรับผมมันก็ดีนะผมมันก็วิ่งดีนะปลายก็ไหลต้นก็ได้อยู่นะเสียงก็เพราะนะฮะ มาลองดูเดี๋ยวผมจะเบิ้ลเป็นชุดให้ดู คงไม่มีใครด่านะแถวนี้ ตอนผ่อนคันเร่งมันจะมีตดนิดนึงนะผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ มีหลายคลิปนะฮะที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าท่อเนี่ยตัวนี้นะครับสั่งมาจากไหนมีเพจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะ มาบอกนะครับผมว่าสั่งจากไหนว่าตรงไอ้ท่อเนี่ยกับคอมันเนี่ยนะฮะ มันสั่งมาที่เดียวกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจไว้ให้นะครับผมนะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงจอนี้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ลองเข้าไป สอบถามดูนะครับผมนะ ราคามันก็จะแรงหน่อยนะครับผม <laughs> จริงๆนะครับผม เพราะว่าคอตัวนี้ มันจะเหมือนคอเดิมนะผมนะคอมันจะปรับไม่ได้นะผม เอาใส่คือแบบใส่ปุ๊บ คือจะพูดยังไงอะคือมันจะล็อกเลยนะผม มันจะเป็นตำแหน่งเหมือนคอเดิมเลยนะผมนะ จะเป็น2ท่อนนะฮะ นี่2ท่อน ว้าว เป็นมีคอบอมนะ ก็ไม่เชิงเหมือนแบบ เหมือนคอเดิมนะผมมันก็ คล้ายๆแหละนะฮะ เนี่ย แต่ถ้าสั่งเป็นชุดมาเลยมันจะผมว่ามันน่าอันตัวนี้มันเป็นตัวแรกนะผมเนี่ย ดูยี่ห้อเนี่ย เพจนี้แหละครับผมนะ ชัดไหม เพจนี้นะผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะผม แล้วก็เข้าไปถามดูนะผมไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะผม เพราะผมใช้นะฮะมีเพื่อนๆถามเข้ามานะผมก็เลย มาบอกคลิปนี้นะครับผมนะ ก็บรรยากาศโคตรได้เลย ไม่อยากจะโม้เลยนะผมนะ แบบนี้นะหายเหนื่อยเลยนะผมทำงานเหนื่อยๆนะ นี่ครับผมโคตรสวยโอ้โห เดี๋ยวผมมาให้ฟังเสียงดูนะฮะ เสียงมันก็ ยังไงถ้า ฟังก็ต้องใส่หูฟังนะครับมันจะได้ ยินเสียงนี่เป็นอรรถรสของจริงนะครับผม คล้ายๆแหละไม่เหมือนก็คล้ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึง มีเพื่อนถามว่า มันวิ่งดีไหมอะไรเงี้ยสำหรับผมมันก็ดีนะครับผมมันก็วิ่งดีนะปลายก็ไหลต้นก็ได้อยู่นะเสียงก็เพราะนะฮะนุ่ม แต่สำหรับคนที่ขับเนี่ยมันจะเสียง เหมือนเรานั่งใกล้ๆท่อแล้วเสียงมันยังรอบปลายมันจะค่อยๆแผ่วนิดนึงนะครับผมแต่เราไปยืนฟังเสียงมันจะเป็นนุ่มๆนะฮะตอนขี่ผ่านเนี่ย มันจะเป็นนุ่มๆเหมือนยังไงอะผมจะพูดยังไงอะ ก็มันนุ่มอะนะผมนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะนุ่มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ลองให้ฟังเลยนะครับผม แถวนี้ก็มีบ้านคนอยู่ นี่ นะ ก็มีบ้านคนอยู่สตาร์ทเลยนะฮะ แล้วผมเดี๋ยวฟังเสียง เดินเบา ก็นุ่มนะครับผม เดี๋ยวมันฟังตรงปลายมัน ใช้ได้นะผมว่าก็โอเคอยู่นะสมราคามาแหละนะผม เดี๋ยวราคายังไงก็ลองไปถามดูนะผมในเพจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะผมนะ โอเคเดี๋ยวมาลองเบิ้ลดูนะฮะ อันนี้เอาสัก 3,000 รอบนะ เดี๋ยวเอาสัก 7,000 เวลากระแทกคันเร่งอย่างเงี้ยโอ้โหเสียงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวผมจะเบิ้ลเป็นชุดให้ดู คงไม่มีใครด่านะแถวนี้ ตอนผ่อนคันเร่งมันจะมีตดนิดนึงนะครับผม เวลาเราสับเกียร์อะไรเงี้ยมันก็จะแตกนะฮะ แตกปักปักปักนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมถ้ายังไงก็ ลองไปสอบถามดูนะผมนะเห็นเพื่อนๆ ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเยอะแล้วนะครับผมนะว่าสั่งจากไหนนะผมนะถ้าสนใจก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับผมนะมีหลายแบบนะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อจะติดตาม คลิปใหม่ๆนะผมที่มันไม่ค่อยจะมีสาระนะฮะ <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ